โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane สี่สองนี้เราสามสี่สองอื่นเลย ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม beamng ร้อย beamng ได้แล้วแหละ แต่ใครได้ยินไม่ชัดนะ ก็วันนี้จะมาทำอะไรก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม แล้วก็ เออ นั่นแหละของเราก็ไปกันแหละ อืมนั่นแหละของเราก็เลยไปเถอะ เอาจริงวันนี้ผมจะลองมองงัดนะครับผมก็แต่ว่า คือมันมีข้อผิดพลาดนิดนึงมันก็เลยคลิปแบบมันเสียไปเลย <laughs> ผมเลยต้องทิ้งนะเพราะว่ามันคลิปเสียไปแล้ว ผมก็เลยมาถ่าย beamng แทน นะครับ เอาจริงก็ว่าจะถ่ายสองคลิปแหละแต่ว่า เลิกขี้เกียจแล้ว <laughs> ใช่ใช่ใช่เลิกขี้เกียจแล้ว นิสัยผมในคลิปกับในชีวิตจริงก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ มั้ง แต่เมื่อก่อนนะตรงเลย <laughs> เมื่อก่อนโคตรตรง ตอนนี้ไม่รู้ ตอนนี้ก็เงียบบ้างพูดบ้าง บางทีก็พูด พูดโคตรบ่อย <laughs> คัดจมูกอีกแล้ว แจ้งเตือนคือไม่เป็นไรถือว่าเป็นการ สนับสนุนให้ให้เขาได้ผู้ติดตามมากขึ้น เชี่ยอะไรล่ะไอ้เหี้ย พูดอะไรไม่เข้าเรื่องเลย ด่าตัวเองเลย เออเยี่ยม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกขับรถชนไปเรื่อยๆ <laughs> ที่ไม่เคยได้จริงๆบีมเจีย อย่าไปหวังอะไรเยอะ ไม่แค่นี้ก็รู้ไปเถอะ พอจะทำหลุมยังทำหลุมไม่เป็นเลย จะรถมาข้ามเนี่ย เธอ จะทำหลุมจะทำหลุม หลุม หลุมมันทำไม่เป็นอ่ะ ทำยังไง เออ ใครรู้ช่วยช่วยช่วยสอนผมหน่อย ผมไม่รู้ ทำหลุมมันทำยังไง เออ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวผมมาทำตาม รู้สึกว่าเราเล่นแมปชุดแมป แมปไฮเวย์เยอะนะ เออ เราเล่นแมปไฮเวย์นี่แบบโคตรบ่อย เกือบทุกคลิปอะ แต่ใครไม่เชื่อก็ไปดูในคลิปเก่าๆอะ เกือบทุกคลิปอะที่ใช้แมปไฮเวย์อะ เฮ้ย รอดว่ะ รอดจากเสาไปนะนาย แต่ก็สาหัสใช้ได้ เออ เลขกิโลค้างด้วย เชียร์เนี่ย ก็ใครอยากโหลดใน Steam ก็เกมนี้มันเสียตังค์ประมาณสามร้อยยี่สิบบาทมั้ง จำไม่ค่อยได้ละ เออ มันมีคนถามว่า เออ ใช้แอปถ่ายคลิปอันนี้แล้วแบบ ไม่กระตุก เวลาเล่นแอปเนี้ยนะ ก็คือมันจะส่วนใหญ่จะเป็นที่เน็ต ไม่ค่อยได้เป็นที่แอปหรอก โอ้ ผมเปลี่ยนแอปถ่ายคลิปบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าแอปถ่ายคลิปอันนี้คือถือว่าดีมาก โอ้ย คัดจมูกอ่ะ โอ้โห เออ คัดจมูก จอดจนแม่งติดเสาให้ได้ อันนี้ก็ แบบบาดเจ็บเล็กน้อย ไม่ค่อยได้เป็นอะไรหรอกมั้ง เออ ไม่ค่อยได้เป็นอะไรหรอก แบบ <laughs> อ่า ดี เครื่องดับเลย <laughs> เครื่องดับเลย เหินใหม่ เหินใหม่ <laughs> เหินนรกอะ <laughs> ลงไปมีทางรอดอะ เออ ตั้งชื่อเหินนี้ว่า เหินนรก <laughs> เหินนรกเลยอะ เหินสวรรค์ก็ได้มั้ง เออ มันโหดไป เกมนี้มีที่เหินเยอะนะ แต่ว่ามันต้องแบบ ไปหาที่เหินเอง โอ้โห เสียงดังไปปะวะ เออ เออ โอเค ไม่เหลือ เอ้ย เปลี่ยนรถดีกว่า เปลี่ยนรถ เปลี่ยนรถ เอาเป็น เออ เหลือยี่สิบเจ็ดเหรียญแล้วเหรอ คัสตอมเทอร์โบเหรอ เราดูชิปไปกันอะ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าเฮียเลยนะ คัสตอมเทอร์โบจริงมะเนี่ย ช้าจังวะ โอ้โหย โอ้ my god ผมใหญ่ต่างหากกิดแม่ม เอาเป็นว่าเซนจิวแล้วกัน เดี๋ยวไปสวปเครื่องเอา ไป มีแค่เนี้ยนะ ถามจริงเหอะ ขอโทษทีทุกคน เนี่ยรถมันอืดมากเลยอะ อยากใส่แบบเครื่อง วี สิบสองใส่เนี่ย เออ แม่งจะได้แรงๆทันที แม่งรถช้ามาก อ่า เฮ้ย เฮ้ย ไม่รอด ไม่รอด เหินนี้ไม่รอด มันมีเหินหนึ่งนะ เป็นเหินที่แบบ ใต้ท่อระบายน้ำอ่ะ เออ ได้อยู่นะ มันเป็นตรงท่อระบายน้ำตรงเมืองอ่ะ เออ ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันนะ ใครที่เคยเล่น beamng น่าจะเคยเห็น ถ้าเกิดใช้เหินนี้นี่ ถ้าเกิดใช้เหินนี้แบบ มีตำรวจทีนี่แบบต้องเปลี่ยนรถใหม่เลยอะ <laughs> รถมันพัง โอ้ my god พังมาแล้ว เปลี่ยนเถอะ ตรงนี้ช้าไป อันนี้น่าจะเป็นพวกรถซูเปอร์คาร์ น่าจะไม่ใช่ไฮเปอร์คาร์ มีสักที่ไหนล่ะ <laughs> อันนี้ที่เรารู้น่าจะทำมาจาก Audi อาร์ แปด ไหม เพราะคล้ายๆนะ คล้ายๆ Audi Audi อาร์ แปด มีแค่เครื่อง วี แปด ใส่เครื่อง วี สิบสอง มันก็ใหญ่เกิน อ่ะลองดูดิเหินนั้นจะรอดไหม เหินตรงสะพานนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันเหินยาก แถมเครื่องพังอีก เออ กะจังหวะผิด เอ้ย โอ้ยล้อหลุด โอ้ยล้อหลุด ไอ้เอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> กะจังหวะผิด น่าจะไม่ใช่ออดี้นะ ข้างในเหมือนเหมือน เหมือนหน้าปัดคล้ายๆเหมือนของ อาร์ สามห้า นะ คล้ายๆนะ คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆของ อาร์ สามห้า เลย เฮ้ย โห <laughs> เหินโคตรสูง เฮ้ย เกือบหล่นสะพาน เกือบเฝ้ายมบาลแล้วนี่ อืม เราไปถนนเส้นนี้บ้างนี่ ขับย้อนสอน พูดเลยต่อดีวะ เนี่ยเหินตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย แต่ไม่รับประกันว่าจะรอดนะ เนี่ย <laughs> คือห้ามขับแรงมากอ่ะ เออ รถจะได้ไม่พังเยอะ อืม อันนี้ damage on ไง เปิดเอาไว้ เปิดเอาไว้ damage on <laughs> เฮ้ย ใช่ซะที่ไหนล่ะ มีซะที่ไหน มีซะที่ไหนล่ะเกมนี้ ว้าว กระโดดได้ด้วย โอ้โห รถกระโดดได้ อือหือ ไม่เบรก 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 ยังไงฉันก็ไม่เบรกเนี่ย ไม่เบรกเลย ตายเลย รถมันยังขับได้อยู่ ใช้ใช้ไปเถอะรถยังขับได้ ขับได้ก็บ้าแล้วเบี้ยวขนาดนี้ เออ โอ้ โอ้ my gosh <laughs> เดี๋ยวช่างพังเร็ว ที่เขาหมายถึงก็น่าจะแบบเมื่อกี้มั้ง เฮ้ย ไม่มีอะไรพูดอ่ะ <laughs> อืม เออเหรียญมันใกล้หมดเลยใช่ไหมก็ ช่างแม่ง สาหัสใช้ได้แหละ อ้าวเครื่องดับเลย เครื่องพัง อู้หู น้ำมันถึงก็ระเบิดเลย ใช่เลยน้ำมันถึงก็แตกเลย เออเห็นน้ำกระจุยไหมล่ะ เออนั่นอันนั้นแหละน้ำมัน คันเร่งค้าง ตรงนี้ยางก็เบี้ยวนิดนึง ชนที่เดิมเลย แต่ยับกว่าเดิม อะไรพังวะ เหมือนโช้คจะพังนะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ พัง เออ มันพัง Do you speak Thai? ว้ายเหรียญหมดซะแล้ว โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และ ก็อย่าลืมกด กดติดตามด้วย ไม่ใช่ อย่าลืม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในข้างหน้า <laughs> ลืมลืม โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย